ชายแดนตึง อรินทราช นเรศวร และคอมมานโด ลงพื้นที่ตาควายและภูมะเขือ เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2568 กองทัพไทยได้ส่งกำลังเสริมจากหน่วยอรินทราช นเรศวร และคอมมานโด ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะบริเวณตาควายและภูมะเขือ ในอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากมีกองกำลังกัมพูชาก่อเหตุยิงปืนเล็กยั่วยุในพื้นที่ใกล้ชายแดน การเคลื่อนกำลังครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาความมั่นคงชายแดน ป้องกันการยั่วยุ และแสดงถึงความพร้อมของกองทัพไทยในการปกป้องอธิปไตยของชาติ เจ้าหน้าที่เน้นย้ำถึงการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างหน่วยทหารและหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อเฝ้าระวังและตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างทันท่วงที สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงอยู่ในความตึงเครียด ประชาชนในพื้นที่ใกล้ชายแดนได้รับคำแนะนำให้เฝ้าระวังและติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง